สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาด อตกนะครับ ซึ่งก็เป็นตลาดขายสินค้าเกี่ยวกับเกษตรนะครับ ก็มาเจอร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้านเอกลัดดา นี่ครับก็มาเจอไม้มงคลไม้ด่าง ไม้หายากนะครับ มาดูกันนะครับว่าร้านนี้มีไม้มงคลตัวไหนบ้างครับที่น่าสนใจ
เอ่อช้างเหลือง
อ่าช้างเหลืองนะ
ช้างเหลืองก่อนก็แล้วกัน
ช้างเหลืองก็มีแต่ไซส์สวยๆเนาะโอ้ทรงกำลังดีเลย
ด่างสเตีย
เอออันนี้ก็ราคาก็ประมาณหนึ่งพันนะคร่าวๆ
ฮะ
อ่า
หนึ่งพันถึง
อ่าไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เพิ่มราคาขึ้นมาหน่อยเนาะ
สองพัน ครับ
อ่าอันนี้
ก็โอเคนะว่า
อันนี้โอกิใช่ไหมตัวนี้โอกิ
ใช่ครับ
โอกินี่ประมาณเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่ราคาตั้งแต่หลักร้อย
อ่าหลักร้อย
ถึงสองพันห้า
อ่า อืม
แล้วแต่ไซส์ลาย
ลายดีๆก็จะราคาก็ตามราคาเนาะอ่าก็สนใจก็คุยกับพี่
อ่า เอกโชค
ได้อ่าคุยคุยกับพี่เอกชัยได้เลยอันนี้เป็นโอกิอันนี้เป็นช้างเหลือง
ครับก็จะมีเศรษฐีเงินหนาไซส์ใหญ่หน่อย
อ่ะ อ๋ออันนี้เศรษฐีเงินหนาเหรอ
ครับ
โอ้
ตัวนี้ก็ปล่อยสี่พันห้า
เศรษ มันคล้ายๆกับโชคเก้าชั้นเนาะ
ครับผม
อืมเศรษฐีเงินหนาด่างนะตัวนี้เนาะโอ้
ครับ ด่างออกส้ม
อันนี้ประมาณกี่เคเนาะ
ด่างครับ เอ่อสี่พันห้า
อ๋อประมาณสี่เคห้าเคประมาณนี้อ่าครับ
แล้วก็
โชค
ตัวนี้ก็สามพัน
ตัวนี้สามพันเนาะโชคเก้าชั้นด่างเนาะตัวนี้เนาะ
โชค โชคเอ่อเศรษฐีเงินหนา
โชคอะไร เศรษฐีเงินหนาเหมือนกัน
ครับ
มันแยกกันยังไงกับโชคเก้าชั้นเนี่ย
ก็
<laughs>
มันคล้ายๆกันน่ะแหละ
อืมคล้ายกันมากผมยังดูไม่ออกเลยเนี่ย
แต่ใบ
อืม
เขาจะออกกลมกว่า
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้สามพันนะฮะ
อืมประมาณนี้นะ
ตัวนี้ ด่างหินอ่อนก้านยาว
ก็ราคาหลักพันเนาะ
อ่า
อ่าหลักหลัก
ตัวนี้ติดชมพูเยอะ
อืมติดชมพูเยอะ
ก็อยู่อยู่ที่สี่พันห้า
ก็ สูงขึ้นมานะราคาสูงขึ้นมาอันโน้นเป็นติดดำเหรอ
ครับผม ตัวนั้น ดำฮะ
อ่าเป็นดำมาเลยเนาะ
ดำติดชมพู
อืม
แต่มันไม่จัดก็สองพัน
อันนี้เป็น
อ่าม้าลาย
ม้าลายนะอะโลคาเซียม้าลายเนาะ
ครับก็อยู่ที่หนึ่งหนึ่ง
ก็หลักร้อยนะหลักร้อย
เก้าร้อยอะฮะ
อ่าหลักร้อยเกือบเกือบพันประมาณนี้อันนี้เป็นอะไรช้างเขียวเหรอหรือด่างเหรอนี้
เอ่อช้างขาว
ช้างขาว
หลุดเขียว
ช้างขาวหลุดเขียว <laughs> ช้างขาวหลุดเขียวนี้ราคาก็คงไม่สูงมากอะเนาะอ่า
ก็หลักร้อย
<laughs> ขาวหลุดเขียว อันนี้เป็นอะไร
เอ่อ
อันนี้ อันนี้ม้าลายนะครับ
มาลายครับ
อันนี้เป็น
อันนี้ไม่แน่ใจมันมาจากทางใต้
มาจากทางใต้น่าจะเป็นแก้วหน้าม้าหรือว่า
จำ มันจะ
แก้วหน้าม้าหรือว่าพญาจงอาง
อืม น่าพญาจงอางน่าจะพญาจงอาง
น่าจะพญาจงอางเนาะ อ่า ก็ราคาหลักร้อยเนาะ
ครับ
อืม อ่า แล้วก็
เอ่อจะมี
โอ้ อันนี้เป็นกวักด่างเหรอ
กวักใบโพ
โอ้ กวักใบโพด่าง
กวักใบโพทอง
ด่างเหลืองเนาะ สวยงามมากเลยเนี่ย อันนี้ก็ประมาณ สองเคเนาะ
สองพันครับ
ครับ ราคาประมาณนี้ อันนี้คือ
เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
กุมารแดงไหม
กุมารแดง
อ่า กุมารแดง กุมารนี้ประมาณคร่าวๆยังไม่ได้ตั้งราคานะ
ยังไม่ได้ตั้งราคา
แต่ก็อยู่ที่ประมาณ สามสี่ร้อยนี่แหละ ประมาณนี้แหละ อ่า ราคาประมาณนี้กุมารแดง อันนี้เป็น
ฟิโลใบเลื่อยครับ
อ๋อ นี่ฟิโลใบเลื่อยเนาะโอ้
ใช่
ด่างสวยเลยครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งราคาเนาะ ก็สนใจก็คุยกันได้ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้อ่า
ก็อยู่ที่หลักร้อยอะฮะ
สนใจก็โทรมาได้ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้เพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็น
นี่สเปนสเปนดิดสเปนดิด
เป็นไม้ตระกูลไหนเนาะ
เอ่อตระกูลเดียวกับพวกเอ่
อ่าน่า น่าจะพวก
อ
เออ
พวกไอ เอ่อตระกูลเดียวกับพวกออริกอซัมนะครับ
อ๋อ
อ่าพวก อืมนึกชื่อไม่ออก
ฟิโลก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฟิโล
ฮะ
ไม่ใช่ฟิโลอันนี้ อ่า อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
นี่ นั่นไม้หน่อไม้หน่อก็หลักร้อย
อืม อืม หลักร้อยเนาะ
สี่ห้าร้อยมีไม้ยอดก็เอ่อขออยู่ที่เก้าพันเอ้ยเก้าร้อย
อ่า ใช่ ไม้ ไม้ อ่า ก็ราคาประมาณนี้แหละครับ
อ่า
ก็ถือว่าไม่สูงนะครับร้านนี้
อันนี้คราว
ราคาก็คุยกันได้
คราวมณีอาย
อืม
เป็น
พราวมณีอายเนาะ
เป็นแบ็คเทสหน้าดำ
อืม อันนี้ไม่ค่อยเจอเลยไม้พวกนี้
ใบเขาจะสวย
ก้านก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับ ก้านก็เป็นคล้ายๆอะไรเขาเรียกใบเลื่อยเหรอ
ใช่ครับประมาณนั้น
อืม อันนี้ก็ราคาประมาณ
อ่าส่วนนี้ไม้ยอดไม้ยอดขออยู่ที่สองพัน
อ่าประมาณ สองพันห้าร้อยนะครับ อ่า อันนี้เป็นอะไร
ฟิโลไปเรื่อยครับ
ฟิโลใบเลื่อยเหมือนกัน ฟิโลด่าง โอ้ มีทั้งด่างเหลืองด่าง
นี่จะออก
ขาวเลยครับโอ้สามสีเลย
ออกพีชอะ มันจะออกพีช
อันนี้ก็ประมาณคร่าวๆ
ประมาณ พันแปด
อืม ประมาณพันสองพันประมาณเนี้ย ประมาณสองพัน
ก็ อ่าฟิโลใบไผ่
อืม ฟิโลใบพาย
ขึ้นหลักแล้ว
เออ ฟิโลใบพายนะ อันนี้ อันนี้เป็นอะไร
ก็จะ อ่าภูระเบิดด่าง
โอ้ มีแต่ไม้สวยๆครับ ร้านนี้
เปิดพอดีโดนแดด
ครับอืม
กระช้ำไปนิดหนึ่งและยัง
ถือว่าไม้เนี่ยสวยมากเลยครับร้านนี้ อันนี้เป็น
อ่า เงินไหลมาด่างเหลือง
เงินไหลมาด่างเหลืองนะ ราคาก็หลัก
ก็ขึ้นหลักก็แปดร้อย
อ่า ก็
แต่มีลูกเยอะฮะ
อืม อันนี้เป็นใบแข็ง
อันนี้เป็นออเรีย
ๆอืม
ออเรียรูดเขียว
อ๋อเลยหลุดเขียว
<laughs>
ปกติมันจะด่างสีขาวใช่ไหมไม้ตัวนี้อ๋อด่างเหลือง
ด่างเหลืองด่าง ด่างเหลือง
อันนี้ก็ราคาไม่สูงมาก อ่า อันนี้ก็พราวมณีฉายเหมือนกันครับอ๋อ
ขาวมณีอาย
พราวมณีอาย โอ้ใบนี้เอกลักษณ์ก้านใบก็สวยครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เค ครับ อ่า
อันนี้ออริกอซัม
อืม โอริกอซัมเนาะในโซนนี้โอ้ใบเนาะ
ครับตัวนี้ออริกอซัมก้านกลม
ครับ ราคาก็ประมาณนี้ครับ ใบเล็กใบใหญ่
ครับ
นี่ครับ ใบเล็กก็
ตามไซส์ฮะ
เออตามไซส์ครับ ก็อยู่หลักพันสองพันนี่แหละครับอ่า
ครับ
เออมาเจออันนี้
โอเคฮะ
ไม่ใช่ช้างขาวเนาะคล้ายกันโอกิกับช้างขาว
ไม่ใช่ครับช้างขาวอยู่นู่นครับอันนี้
โอกิตัวนี้ก็สวยครับ นี่ครับ
ก้านอ่าก้านฉัด
อันนี้ตั้งราคาไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอเคตัวนี้ก็อยู่ที่เอ่อพันห้า
อืมพันห้า
เพราะด่างอ่าก้าน
อืมก้านด่างก้านด่างครับ
การเขาด่างทุกทุกก้าน
อืม คล้ายกับช้างขาวเนาะคล้ายกับช้างโอกิเนี่ยบอลโอกิ
ครับ ครับ
อันนี้เป็น
ช้างเขาหูจะชิด
อืม อืม
หูตัวนี้เขาจะชิดกว่า
อ๋อ นี่เนาะ
อ่า
ออสังเกตที่หูนะครับเพื่อนๆ
หูจะชิดก๋ว่า
นี่ครับ
นี่ช้างเหลือง
หูช้างก็จะชิด ส่วน หูโอกิเขาจะ
ก็จะห่างหน่อย
ห่างห่างห่างนิดนึง
ฮะ
อ่า ก็
ลักษณะใบก็คล้ายๆกันทรงใบโอกินาวาเขาจะแหลมถ้าหูช้างด่างขาวเขาก็จะเป็นสไตล์นี้
อ่า คล้ายๆกัน อ่า ใช่อืม อันนี้ช้างเหลืองตัวนี้เท่าไหร่ ประมาณตั้งไว้ตั้งไว้ที่
เหลืองตัวนี้ตั้งไว้ที่สองพัน
โอ้โหสวยครับ อันนี้สวยครับ อันนี้ลายด่างสวยครับ
ด่างสเตียทุกใบครับ
ครับ เจอมาต้นนี้เนี่ยครับ ผมถือว่าสุดยอดไม้ด่างเลยอันนี้ เทพเลยตัวนี้เป็นเทพเลย อ่า อันนี้
เอ่อ นี้ไทคอน
อืม ไทคอน
ไทคอนตัวนี้จะเป็นใบใบหนา
อืม ไทคอนใบหนาเนาะ โอ้โห นี่ครับ อันนี้เป็นด่างมิ้นท์หรือเหลืองเนี่ย ผมก็ดูไม่ออก
ออกมิ้นท์ฮะ
ออกมิ้นท์เนาะ
ครับ
ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
มันเริ่มออกรูชีตแล้วฮะ
อืม
แต่ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่
ตัวนี้ตั้งราคาไว้ที่
ตัวนี้
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยครับเพื่อนๆ
อยู่ ไซส์ใหญ่
อืม
ก็ มันมันส่งยากอะตัวนี้
อืม ส่งยากเนาะก็
ต้องรัดรับก็ราคาหลักหลักประมาณหมื่นนะฮะ
ยังไงก็ อ่า ยังไงก็คุยกันอีกทีนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าคุยกันได้พี่เขา ถือว่าพี่เขาก็คุยกันได้ครับไม่ยาก ติดใจก็โทรมาคุยกันดูก่อน
งั้นก็จะมีอันนี้ด่างขาว
อืม อืม อันนี้ช้างขาวเนาะเออ
ครับ
ผมหาอยู่พอดี เพราะว่ามันมีช้างเหลืองโอกิแล้วก็ต้องมีช้างขาว ช้างขาวนี้ก็ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ
เอ่อยังไม่ได้ตั้งราคาตัวนี้
อืม แต่ก็หลัก
หลักพันนะฮะ
หลักพันอัพอะ ไม่ต่ำกว่าพัน
ก็อยู่ประมาณสองพัน
อืม ประมาณ สองเค สามเค นี่แหละอ่า
อ่า ก็ยังด่างไม่จัดก็เลยยังไม่ตั้งราคายังไม่ปล่อย
อืม ใช่ ยังไม่ปล่อยยังคิดดูก่อน
<laughs> ครับ
อันนี้เป็น
เอ่อกวักเงินเอ้ยกรอบเงินกรอบทอง
อืม บางคนก็เรียกอะไรนะ ผมได้ยินก็เรียกห่อเงินห่อทองเหรอ
อ่าประมาณนั้น
อ่า อันนี้ก็เป็นอะโลคาเซียนะครับโอ้โห
ครับ
ทรงนี้ถือว่าเป็นไม้ใหญ่นะครับ เป็นไม้ใหญ่ทรงสวย
พอดีเพลี้ยลง
อืม
ฉีดยาไม่ทันไหมก็เสียไปเยอะก็เลยยังไม่ได้ปล่อย
อืม ของผมก็มีอยู่ต้นหนึ่งต้นนี้ โตไวอันนี้โต
และนี่แหละครับเพื่อนๆก็เป็นราคาไม้ด่างไม้มงคล ไม้หายากของร้านเอกลัดดานะครับ หากใครผ่านมาตลาด ออ ตอ กอนะครับ ตลาด ออ ตอ กอ ก็ อยู่ไม่ไกลกับตลาดจตุจักรนะครับ ก็อยู่ห่างกันประมาณโลสองโลนี่แหละครับ หากใครมาตลาด ออ ตอ กอก็ มาแวะมาชมต้นไม้ของร้านเอกลัดดาได้นะครับ ซึ่งเบอร์โทรผมก็ได้ลงไว้ในคลิปแล้ว ก็ คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ได้รู้ราคาไม้ด่างไม้หายากในตอนนี้กัน ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วจะได้พบกับผมใหม่ในคลิปหน้ากับราคาไม้ด่างไม้ดีๆไม้สวยๆแบบนี้อีกนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้